สองสามีภรรยามีแผนจะออกไปข้างนอกในช่วงวันหยุด ส่งผลให้บ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่เฝ้า และในตอนนั้นก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น สองสามีภรรยาจะเอาตัวรอดจากเรื่องนี้อย่างไร เชิญรับฟังได้เลย คลื่นสยอง เรื่องหลอนที่ไม่เหมือนใคร รบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ผัวฉันกลับมาแล้ว สุวรรณร้องตกใจ ข้างกายเธอมีชายหนุ่มกำลังนอนเปลือยล่อนจ้อน มานพลุกพรวดจากเตียง หันซ้ายแลขวาอย่างตื่นตระหนก ฮะ ไหน ไหน หน้าบ้านไง ฉันจำเสียงรถได้ สุวรรณมั่นใจว่าได้ยินเสียงรถของสามีจากหน้าประตูรั้ว ฮะ ชิบหายละ ปกติไอ้แก่มันกลับเช้ากว่านี้ไม่ใช่เหรอ ชายหนุ่มกระโดดลงจากเตียง จะไปรู้มันเหรอ เธอลุกขึ้น พยายามนึกหาทางออก ตู้ เดี๋ยวเธอเข้าไปแอบในตู้ก่อน ชายหนุ่มไม่รอช้า รวบเสื้อกางเกง พรวดเข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้า วาน คุณอยู่หรือเปล่า เสียงตะโกนดังขึ้นมาจากชั้นล่าง ค่ะ อยู่ข้างบนค่ะ เธอตะโกนตอบ สองมือปรับแต่งทรงผมที่ยุ่งเหยิง ทันใดนั้นประตูห้องเปิดอ้าออก ปรากฏชายร่างใหญ่นามสุชิน สามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของสุวรรณ เขามองภรรยาที่นอนห่มผ้าอยู่บนเตียง อ้าว วัน ทำไมมานอนข้างบนนี้ล่ะ เธอแสดงสีหน้าอ่อนเพลีย น้องไม่สบายนิดหน่อยนะคะ นอนโซฟาข้างล่างไม่ค่อยจะถนัด สุชินรู้สึกแปลกใจเล็กๆ วัน ดูคุณเหนื่อยๆนะ กก็น้องบอกว่ามีไข้ค่ะ แต่กินยาไปแล้ว นอนพักคงจะหาย สุวรรณคิดว่าควรเปลี่ยนไปเรื่องอื่น เออ แล้วทำไมวันนี้พี่กลับเร็วจังล่ะคะ อ๋อ สุชินแสดงวัตถุโลหะดำมะเมื่อมที่แนบอยู่ข้างกาย พอดีพี่ลืมปืนนะ วันนี้ออกงานสำคัญซะด้วย เออ คืนนี้พี่กลับดึกหน่อยนะ พอดีว่าออกนอกสถานที่นะ สุวรรณพยักหน้าเบาๆ ค่ะพี่ ระวังตัวด้วยนะคะ น้องเป็นห่วง สุชินยิ้ม จ้ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วพี่ไม่รบกวนแล้วนะ ว่าแล้วเขาก็เดินออกไป เฮ้อ เสียงถอนหายใจเฮือกใหญ่ ดังจากตู้เสื้อผ้า ประตูค่อยๆแง้มเปิด มานพในร่างเปลือยโผล่หน้าออกมา ทว่าชายหนุ่มก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นชู้รักกำลังให้สัญญาณมือว่า เดี๋ยวรอก่อน เวลาผ่านไปสักพัก มีเสียงรถยนต์ดังขึ้นที่หน้าบ้าน สุวรรณรออย่างใจเย็น เสียงนั้นค่อยๆเงียบลง ออกมาได้แล้ว เธอบอกชู้รัก สลัดผ้าห่มออก มานพเดินปาดเหงื่อออกมา เกือบไปแล้วไหมล่ะ นั่นสิ ถ้าฉันไม่ได้ยินเสียงรถก่อน เราสองคนตายแน่ อืม งั้นผมว่าคราวหน้า เราไปทำกันที่อื่นเถอะ คุณบอกไอ้แก่ว่าขอลากลับไปเยี่ยมแม่สักสองสามวัน แล้วเราก็ไปมีความสุขกันดีไหม เธอพยักหน้าเห็นด้วย ก็ไม่เลวนะ จะได้ไม่ต้องมาคอยระแวงแบบนี้อีก ใช่ ต้องมาคอยระแวงแบบนี้ หมดอารมณ์กันพอดี ทั้งสุวรรณและมานพต่างนิ่งเงียบ เหตุการณ์เมื่อสักครู่ไม่ต่างจากการเอาชีวิตไปแขวนบนเส้นด้าย สามีร่างใหญ่ประกอบอาชีพบอดี้การ์ด เขาสามารถยัดตะกั่วเข้าหัวทั้งคู่ได้ทุกเมื่อ ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปสักพัก ความกลัวก็ค่อยๆเลือนหาย กลับกลายเป็นตัณหา สองชู้รักสบตากัน ชายหนุ่มยิ้ม เมื่อตะกี้ไอ้แก่มันบอกว่าวันนี้จะกลับดึกใช่ไหม สุชินขับรถออกจากบ้านมาไกลพอสมควร การลืมปืนไว้ที่บ้านถือเป็นความผิดพลาดมหันต์ มันอาจทำให้ภรรยาสุดที่รักจับได้ว่า อันที่จริงวันนี้เขาไม่ได้ไปทำงาน สวัสดีค่ะป๋า มาลีเอ่ย ก่อนจะย้ายสะโพกของตนเข้าไปนั่งที่เบาะข้างคนขับ ทำไมวันนี้ป๋ามาช้าจังล่ะคะ โทษทีจ้ะ พอดีป๋าลืมของไว้ที่บ้านนะ โชคดีนะที่นึกได้ ไม่งั้นอีแก่มันสงสัยแน่ สุชินบอกแล่นรถออกถนน ป๋าขาหนูเบื่อโรงแรมแล้วค่ะ หนูอยากไปที่บ้านป๋าบ้าง มาลีทำเสียงออดอ้อน เห็นป๋าเคยบอกว่าที่ห้องนอนป๋ามีงานประติมากรรมราคาหลักแสน กับภาพเขียนราคาครึ่งล้านไม่ใช่หรอคะ หนูอยากเห็นกับตาจังเลยค่ะป๋า เออ สุชินคิดหนัก คือป๋าก็อยากจะพาหนูไปเห็นกับตาหรอกนะ แต่เมียป๋าน่ะสิ มันเฝ้าบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กลัวโจรจะเข้ามาขโมยของ ก็ไล่มันไปที่อื่นสิคะ ให้ไปเที่ยวไปเยี่ยมแม่ หรือไปปฏิบัติธรรมที่วัดสักสามสี่วันก็ได้นี่ เราจะได้ไม่ต้องคอยหลบหลบซ่อนๆตามโรงแรมแบบนี้ไงครับป๋า อืม เขาพยักหน้าเบาๆ งั้นไว้ป๋าจะลองกลับไปคิดดูละกันนะ ว่าแล้วก็หันมายิ้มให้หญิงสาว แต่ตอนนี้เราไปหาที่กุ๊กกิ๊กกันก่อนดีกว่า ป๋าบอกเมียไว้แล้ว วันนี้จะกลับดึก หลังจากเสร็จกิจลับๆล่อๆ สุชินกลับมาถึงบ้านในเวลาห้าทุ่มกว่า เมื่อเปิดประตูก็พบสุวรรณกำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่ในห้องนั่งเล่น อ้าวเธอยังไม่นอนอีกเหรอ สุชินแปลกใจ ปกติภรรยาจะเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ เธอหันมาตอบ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ สงสัยกลางวันนอนมากไป งั้นเหรอ เออ พอดีเลยพี่มีเรื่องสำคัญจะบอก หืมเรื่องอะไรครับพี่ เออคือสุชินเรียบเรียงคำพูด คือพี่ว่าจะชวนเธอไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่านะ ไปสามวันสองคืน พี่จองตั๋วเครื่องบินให้เรียบร้อยแล้วนะ สามวันสองคืน สุวรรณลุกพรวดจากโซฟา ปไปกันสองคนเหรอ เมื่อเห็นทีท่าภรรยาสุชินตกใจเล็กๆใช่ใช่จ้ะสามวันสองคืน อันที่จริงเรื่องการไปปฏิบัติธรรมเป็นแผนขจัดเมียออกจากบ้าน แผนการดังกล่าวคือการชวนสุวรรณไปอยู่ในสถานที่ห่างไกล ทันทีที่ไปถึงเขาจะโกหกเธอว่า มีงานเข้ามาด่วน ต้องรีบกลับ ปล่อยให้ภรรยาหลวงหน้าโง่ค้างอยู่ที่วัดสามวันสองคืน ระหว่างนั้นสุชินก็พาน้องมาลีมาค้างที่บ้านเสพความสุขให้ชุ่มหัวใจ เออคือว่า สุวรรณนั่งคิดอันที่จริงเธอก็มีแผนการอยู่ในหัวแต่เมื่อได้ฟังเรื่องการไปปฏิบัติธรรมสุวรรณเห็นโอกาสที่ดีกว่า พอดีว่าพรุ่งนี้น้องต้องไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัดนะคะ เธอแต่งเรื่องอย่างรวดเร็ว คือท่านเกิดป่วยกระทันหันต้องไปค้างคืนแบบไม่มีกำหนดกลับ สงสัยคุณพี่ต้องไปปฏิบัติธรรมคนเดียวแล้วล่ะ ฮะ สุชินอ้าปากค้างแต่เมื่อทบทวนดูโอ้โหอะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ นน้องจะไปอยู่บ้านแบบไม่มีกำหนดกลับเหรอ เธอตีหน้าเศร้า ค่ะโทษทีนะคะมันเหตุสุดวิสัยจริงๆ สุชินยิ้มอยู่ในใจ ไปแบบไม่มีกำหนดแบบนี้ก็ชวนน้องมาลีมาเสวยสุขได้อย่างสบายใจ อ๋องั้นไม่เป็นไร พี่ไปคนเดียวก็ได้ วันไปเยี่ยมแม่เถอะ คงจะช่วยให้อาการท่านดีขึ้น ได้ยินเช่นนั้นเธอยิ้มแก้มฉีก ค่ะเดี๋ยววันกลับมาเราค่อยหาโอกาสไปทีหลังนะเสียดายจริงๆ ช่วงนี้วันก็อยากไปเข้าวัดเหมือนกัน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็สนทนาเกี่ยวกับการเดินทางต่างคนต่างยกเมฆใส่อีกฝ่ายโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องสุดแสนจะวายป่วงกำลังจะบังเกิด เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสุชินและสุวรรณ ต่างเก็บข้าวของจัดกระเป๋าเตรียมออกเดินทางโดยสุชินบอกกับเธอว่าจะขับรถไปส่งที่สถานีรถไฟและตัวเขาค่อยเดินทางไปที่สนามบิน สุวรรณได้ยินเช่นนั้นก็เผยรอยยิ้มที่มุมปาก เธอโทรนัดชายชู้ไว้เรียบร้อยทันทีที่ไอ้แก่จากไปตลอดสามวันสองคืนจะเป็นช่วงเวลาหฤหรรษ์ แต่เพื่อความแนบเนียนสุวรรณทำทีลำบากใจเรื่องขโมย เออพี่แล้วตอนเราไม่อยู่บ้านก็จะโล่งโจรมันจะไม่เข้ามาขโมยของเหรอ บ้านใกล้ๆเราก็ถูกโจรขึ้นไปหลายหลังแล้วนะ แค่ของสะสมพวกรูปปั้นภาพเขียนก็ราคาเฉียดล้านแล้ว เออว่ะ จริงด้วยสิสุชินใช้มือลูบคางไปมา แซงกังวลไม่ต่างกัน อืมจะว่าไปตำรวจก็ยังจับโจรไม่ได้เลยนี่หว่า เอางี้ไหม เดี๋ยวบอกลุงบุญมีไว้ละกันแกเป็นทหารเก่านี่น่าจะช่วยได้ ลุงบุญมีที่สุชินพูดถึงคือชายแก่ใบหน้าเหี้ยมเกรียมที่อาศัยอยู่บ้านข้างๆแกมีนิสัยเก็บตัวชอบอยู่บ้านไม่ออกไปไหน เดี๋ยวลุงช่วยดูบ้านของเราหน่อยนะครับ สุชินบอกชายแก่ พอดีว่า เราจะไปต่างจังหวัดสักสองสามวัน เดี๋ยวนี้หมู่บ้านเราโดนโจรขึ้นไปหลายหลัง บ้านผมมีของสะสมเยอะซะด้วยสิ ชายแก่พยักหน้า ได้สิไม่มีปัญหาพวกคุณเคยช่วยผมไว้เยอะ เดี๋ยวจะคอยแวบออกมาดูให้ละกันนะ ขอบคุณลุงมากๆเลยนะคะสุวรรณยิ้มแป้นหันสบตาสามี งั้นเราไปกันเถอะค่ะ ว่าแล้วทั้งสองก็ออกเดินทางด้วยความโล่งใจ หลังจากสุชินปล่อยสุวรรณลงที่สถานีรถไฟเธอก็รีบคว้าโทรศัพท์กดเบอร์ชู้รักฮัลโหลถึงไหนแล้วรีบมารับฉันด่วนเลย ไม่นานก็ได้มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งแล่นเข้ามาเทียบทางเท้า ไงจ๊ะที่รัก ไอ้แก่มันไม่อยู่แล้วใช่ไหม สุวรรณยิ้ม ป่านนี้มันคงไปถึงสนามบินแล้วล่ะให้มันเดินจงกรมไปเถอะ มานพทำหน้าระรื่นก้มจูบชู้รักเบาๆ เธอถอยตัวออกห่างแสดงทีท่าเคอะเขิน ใจเย็นสิคะเรามีเวลาตั้งสามวัน จากนั้นทั้งคู่ก็ขึ้นรถขี่ย้อนกลับไปที่บ้าน มานพนำมอเตอร์ไซค์จอดแอบไว้ในซอยใกล้ๆแล้วพากันเปิดประตูเข้าไปด้านใน ทั้งสองไม่รีรอที่จะขึ้นไปชั้นสองเข้าไปในห้องหรูหราที่ใช้ทำกิจกรรมตัวต่อตัวกันบ่อยๆ สุวรรณจอดกระเป๋าเดินทางไว้ข้างเตียงก่อนจะหันไปจูบกับชายชู้อย่างเร่าร้อนมานพรีบใช้มือปลดกระดุมเสื้อก่อนจะพากันขึ้นไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงบนเตียงโยก ทันใดนั้นมีบางสิ่งทำให้สุวรรณหยุดชะงัก เดี๋ยวก่อนเธอลุกพรวดจากเตียงหันขวับไปยังหน้าต่าง มานพชะงักมือที่กำลังลูบไล้เรือนร่างของเธอ อะไรมีอะไรเหรอ เสียงรถนั่น สุวรรณตาโตภาวนาให้ตัวเองหูฝาดแต่เมื่อเธอวิ่งไปแง้มดูที่บานหน้าต่าง ไม่นะผผัวฉัน ฮะมานพลุกพรวดจากเตียง อ้าวไหนคุณบอกว่า อย่าเพิ่งถามเธอรีบวิ่งกลับมาหันซ้ายแลขวาอย่างลนลานหาที่ซ่อนหาที่ซ่อนก่อน มีเสียงคล้ายคนกำลังก้าวขึ้นบันไดสุวรรณแทบจะเป็นลมถ้าผัวเธอมาเห็นในสภาพนี้มีหวังถูกฝังลูกตะกั่วแน่เสียงฝีเท้าดังขึ้นเรื่อยๆ เธอใช้เสี้ยววินาทีสุดท้ายตัดสินใจพาชู้รักมุดไปแอบอยู่ใต้เตียงมีเสียงกลอนประตูดังก๊อกแก๊ก ทั้งสองเสียววาบไปทั่วแผ่นหลัง อะดรีนาลีนสูบฉีดไปทั่วร่าง แต่เมื่อประตูถูกเปิดออกสุวรรณก็พบกับสิ่งไม่คาดฝัน จำนวนของเท้าที่ก้าวเข้ามาในห้องไม่ใช่สองอย่างที่เธอคิด แต่มันมีถึงสี่ อีกทั้งสองเท้าที่เกินมายังดูเรียวเล็กเหมือนผู้หญิง หรือว่า สุวรรณคลานออกจากใต้เตียงด้วยความเกรี้ยวกราด ไอ้แกมึงหลอกกูได้ ในขณะเดียวกันสุชินกับมาลีได้เห็นภรรยาหลวงปรากฏกายทั้งสองแหกปากดังลั่นหัวใจหล่นลงมาอยู่ที่ตาตุ่ม คุณสุชินรู้สึกเหมือนเห็นยมทูตจะมาเอาชีวิต อีนี่ใครเธอร้องอย่างเดือดดาลมาลีรีบเข้าหลบหลังสุชิน คือคือว่า เขาคิดคำพูดไม่ออกกวาดสายตามองไปรอบๆเพื่อจะนึกหาข้อแก้ตัว ทว่าสายตาของสุชินดันเหลือบไปเห็นบางสิ่งที่อยู่ใต้เตียงนอนดูเหมือนจะเป็นขาขาวๆของใครสักคน นั่นใครนะสุชินร้องสีหน้าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้า สุชินหน้าซีดเผือดหันกลับไปชำเลืองมองใต้เตียง กูถามว่าใคร สุชินขึ้นเสียงมึงออกมานะไม่งั้นกูยิง ว่าแล้วก็ชักปืนที่แนบอยู่ขึ้นมา อย่าอย่ายิงครับผมผมยอมแล้วมานพรีบตะเกียกตะกายออกมา อ้าววันสามีขึ้นเสียงไอ้เฮียนี่ใคร แล้วทำไม คุณถึงยังอยู่ที่นี่ อะอะไรกัน เธอเสียงสั่น หากไม่ทำอะไรสักอย่างต้องตายแน่ คุณนั่นแหละมาที่นี่ได้ยังไง แล้วพานางเด็กที่ไหนมาด้วย อะไรกันคุณ เขาชูปืนขึ้นคุณนั่นแหละต้องตอบว่าไอ้เวรนั่นมันใคร สุวรรณขึ้นเสียงสู้คุณนั่นแหละอีนี่ใคร บอกฉันมานะ มึงนั่นแหละที่ต้องบอกสุชินจ่อปืนไปยังร่างของชายชู้ถ้าไม่บอกกูยิงเดี๋ยวนี้แหละเร็วสิวะ ในขณะที่สถานการณ์กำลังอยู่ในสภาวะตึงเครียดทั้งสองฝ่ายต่างยังเชิงถามกันไปมา แต่ทั้งสี่ยังไม่รู้ว่าในห้องนี้มีคนอื่นนอกจากพวกเขา ลุงบุญมีกำลังมองลอดออกมาจากช่องระบายอากาศของตู้เสื้อผ้าหัวใจแกเต้นตุบตับ เลือดสูบแรงราวกับเครื่องยนต์ดีเซลเทวดาช่วยลูกช้างด้วยรู้งี้กูไปปล้นบ้านอื่นก็ได้ ฟังจบแล้วรบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ